พี่เปาครับ E-Core ที่อยู่บน ซี พี ยู Gen สิบสอง กับ Gen สิบสาม เนี่ยมันแรงแค่ไหนครับ
แรงนะ พอ Gen สิบสอง Gen สิบสาม มันเข้ามาเนี่ยเขามี P core อยู่แล้วใช่ไหมก็คือ หก core สอง thread ใน ไอ ห้า แปด core สอง thread ใน ไอ เจ็ด อะไรเงี้ยแต่ว่าเขามี E core เข้ามาเสริม E core มันคือ efficient core หรือว่า core ประหยัดพลังงาน และคำถามต่อมาเนี่ยคือ E core เนี่ยมันแรงแค่ไหน มันแรงเท่า Skylake คือ ไอ เจ็ด Gen หก นะ E core แค่ แปด core แปด thread เนี่ยมันแรงเท่ากับ ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย ตัวอย่างง่ายๆ ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย สมัยก่อนเนี่ยมี สี่ core แปด thread E core แค่ แปด core แปด thread เนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้บอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันแรงกว่า มันแรงเท่าเดิม แต่มัน consume พลังงานหรือว่าบริโภคพลังงานน้อยลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเลยสามารถยัด E core เนี่ยเข้าไปใน P core ยัดเข้าไปใน ซี พี ยู die เดียวกันได้ทำให้มันสามารถทำงานได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องกินไฟอะไรขึ้นมานะครับดังนั้นพูดง่ายๆคือ E core ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวแรงเท่ากับ ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย แล้วคิดดู ไอ ห้า สามพันห้าร้อย อ่ะมันคือ ไอ ห้า ปกติที่มี หก core สอง thread แล้วก็มี ไอ